หมอชิตยกอั้มรับทรัพย์มหาศาลปิดจ็อบย้ายช่องค่ะต้องบอกว่าหลังจากผ่านเพจช่อง 7 HD Society FC 7 โพสต์ข้อความสยบข่าวลือประเด็นอั้มพัชราภาโยงว่าเป็นดราม่าตัวแม่ประจำช่องมากสีกำลังจะหมดสัญญาช่องแถมยังอ้างอีกว่านางเอกสาวจะย้ายไปร่วมงานกับช่องย่านอโศกในเดือนสิงหาคมนี้ค่ะซึ่งแน่นอนนะคะยืนยันแล้วว่าสาวอ้ำเองเธอไม่ได้ไปไหนค่ะยังคงอยู่กับช่องมากสีเหมือนเดิมแถมยังระบุว่าซุปตาสาวเป็น brand ambassador ของช่องรับค่าเหนื่อยเป็นรายปีอีกด้วย #แอดสานฝันอั้มพัชราภาใจเชื้อเหมือนจะมีคนเรียกแม่นะคะแม่ก็คือแม่ค่ะยังคงอยู่บนบัลลังก์ต่างทองสวยๆโกยทรัพย์รัวๆส่วนละครกำลังถ่ายทำลมพัดผ่านดาวฝากติดตามชมแม่และเป็นกำลังใจไม่นานเกินรอได้ชมแน่นอนปีนี้มาแน่ส่วนตัวแม่ไม่ไปไหนนะจ๊ะที่รักยังอยู่ช่อง 7 ช่อง 7 HD รับทรัพย์ในฐานะ ambassador ของช่อง 7 ต่อไปสยบจบข่าวที่ตัวแม่นะคะขณะทางเพจของอั้มพัชราภาชัยเชื้อที่มีผู้ติดตาม 4.9 ล้านเคลื่อนไหวด้วยเช่นเดียวกันค่ะยืนยันว่าแม่อั้มไม่ได้คิดย้ายช่องแม้ระยะหลังจะรับละคร3 ปีต่อ1เรื่องก็ตามค่ะก็เป็นหนึ่งเรื่องราวที่ได้มีการเปิดเผยค่ะ